สวัสดีครับ สวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านครับ เช้านี้ครับพี่จ่ามาอยู่หน้าคอกงัวน้องจอยครับอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้น้องจอยมีงัวมาฝากพี่น้องหลายโตน้องจอยเนาะ
ค่ะ
มีทั้งหมด7โตพี่น้องครับ7โต นะครับอยู่บ้านทวีผล บรรยากาศตอน2 โมงครึ่งครับ2 โมงเช้านะพี่น้องครับ กับว่าในแดดปันใดนะครับอยู่กับน้องเพิ่นบ่ใส่เสื้อกันยาวต่อมือนี่
บ่ใส่ค่ะ <chuckles>
<laughs> ใส่หมวกแล้วพี่น้องอะนะครับอยู่กับน้องจอยเด้อ น้องจอยคนงามบ้านทวีผลครับ เพิ่นมีงัวมาฝากพี่น้องหลายโตหลายชุดเดี๋ยวเฮายางเบิ่งน้ำกันไปทีละโต2โตพี่น้องครับไปน้ำกันเลย เบิ่งรายละเอียดน้ำกันราคาถูกโตสามารถต่อรองได้ราคาครับ นี่เอาโคมแรกเลยน้องจอยเนาะ
ค่ะ
โคมแรกนี่พี่จ่ามากมากครับพี่น้องครับมากลูกเพิ่นสีแดงงาม หนังหนาครับงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับโคมนี่ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับอ่ะโคมแรกน้องจอยเปิดในราคาเท่าไหร่ครับ
51,000ค่ะ
51,000ครับพี่น้องครับโคมนี่51,000ต่อรองได้เด้อ นะครับแม่เพิ่นงัวไทยท้ายสูงเท่าไหร่เนาะ
ถ้าสูง120ค่ะ
120บวกลบพี่น้องครับ เคยมีลูกละ2โตเนาะ
แม่นจ้ะ
2โตร่วมตัวนี้ละพี่น้องหันดากหันวิจานี่ละ นะครับตอนนี้เมื่อเช้านี้เห็นแม่เพิ่นขึ้นโคมลูก น่าจะมีอาการเริ่มขึ้น
แม่นค่ะ จ้ะ
ยังบ่ทันผสมเด้อแม่เพิ่นครับอาจจะมีอาการเริ่มเป็นสัตว์พี่น้องโคมลูกแหละเมื่อกี้นี้เลยก่อนที่ท้ายนี่
แม่นจ้ะ
นะครับ หรืออาจจะบ่ทันได้เป็นสัตว์คัก โคมนี่ผู้ใดได้ไปถือว่าคุ้มค่าพี่น้องครับลูกเพิ่นงามแห้งนี่ลูกสาว วัย 4-5 เดือนนี่เนาะน้องจอย
จ้ะ
หนังหนาพี่น้องตั้งหุ่นตั้งย่นๆหนาๆครับบือลึง งัวเครื่องดำพร้อมพี่น้องครับหนาแห้ง เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับงามไหลจมูกสีดำงัวบรามันลูกผสม นี่ครับงามลูกงามโคมนี่ นะครับพูนเบิดเส้นลม หนังหนาแห้งพี่น้องครับลูกงามเด้อโคมนี่51,000เนาะน้องจอย
แม่นจ้ะ
นะครับประกันตำหนิขาทกขาถอนเนาะ
จ้ะ
ส่งสู้ส่งจมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ ทั้งแม่ทั้งลูกเป็นงัวเครื่องดำครับ นี่ครับ นมสีเต่าน้องจอยเนาะ
แม่นจ้ะ
นมยังบวมอยู่เมื่อกี้ก็กินนมไปแล้วล่ะ โคมนี่ลูกงามนะครับ แม่เพิ่นจมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับขอบหูคลิปหูสีดำหลังหูสีดำนะครับ นี่อ่างทองงามพี่น้องครับแม่เพิ่นเพศสีดำ เบิ่งรายละเอียดได้หลายครับพี่จานะครับพ่วงหางดกสีดำนะครับ นมสีเต่าบ่มีติง รายละเอียดพี่จ่ากับน้องจอยกะ เดินบอกกันแล้วพี่น้องครับหูรายละเอียดคร่าวๆละ นี่แม่เพิ่นเด้องัวโคมแหลก ถ่ายสูง120บวกลบครับ เคยมีลูกละ2โตร่วมตัวนี้ละโตงามๆนี่ละ ให้ลูกงามพอสมควรครับงัวตัวนี้ให้ลูกงามแห้ง เอาไปกับหน้าที่ สังเกตอาการเอาถ้าเกิดเพิ่นเป็นสัตว์แห้งก็ผสมเอาพี่น้องครับ นี่51,000ครับ ถ่ายลูกหนาเลยพี่น้องหนาตับเลยเพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งงัวเป็นที่หูเลยว่าลูกเพิ่นงามลูกเพิ่นหนา หนังหนาพี่น้องนี่ นะครับ 51,000ครับน้องจอยโอ้ยเบาผิด <laughs> โอ้ยเป็นตะห่อนบ่ละมือเนี่ยฝ่าวทายเนาะ
ค่ะ <laughs>
ใส่หมวกแล้วบ่เป็นหยัง
ได้ค่ะได้
ได้อยู่พอได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่จ้ะ
<laughs> ลำโตยาวหนังหนาครับพี่น้องครับบอกอีกที่หนึ่งขวัญจับมองนางทับลูกสาวงัวบรามันลูกผสมครับไว้ 4-5 เดือนนี้ละ โค้มแรกนะครับประกันตำนี้ค้าทุกค้าท้อนส่งสุดส่งจมแม่เริ่มสิเป็นสัตว์แล้วพี่น้องโค้มลูกเมื่อเช้านี้ครับ ขวัญจับมองนางทับแม่เพิ่นนะครับลำโตยาวอ่างดี งัวไทยแต่ว่าให้ลูกสุดยอด ต่อไปน้องจอยเฮาไปแบบเร็วๆมันฮ้อน
จ้ะ
นี่ครับ กำลังเคี่ยวเอียงอยู่ กำลังเคี่ยวเอียง เดี๋ยว ย้อนแสงจังหน่อยอ่ะน้องจอยไปทางพุ่นบัด งัวแม่สาวพี่น้องครับ งัวแม่สาว ประมาณ2 ปีน้องจอยเนาะ
แม่นจ้ะ
สิบื้นเขา2 ปีนี่แหละท้ายสูงอะไรครับตัวนี้
136ค่ะ
136บวกลบครับพี่น้องครับสีแดงงาม นะครับสดใสครับมีแถบหลังกลางพร้อมแถบสีดำอ่ะตัวนี้ผสมมาแล้วครับเจ้าฮุตตันมาแล้วนะครับอ่ะเปิดได้ค่าเท่าไหร่ครับน้องจอยตัวนี้
48,000จ้ะ
48,000ครับพี่น้องครับ48,000ต่อรองได้ นี่ครับเบิ่งน้ำกัน เบิ่งไล่พันยางจังหน่อยดู ยางตัวละละ หูหลายพี่น้องเอ้ย48,000ครับแม่สาวตัวนี้ นี่ลำโตยาวนะครับสีงาม เป็นงัวเครื่องดำนะครับ ผสมเจ้าฮุตตันมาครับนี่ผสมเจ้าฮุตตันมีใบมีหลอดเลยสมอยู่นี่เนาะ สมอยู่นี่เลย
แม่นค่ะ
วันที่ผสมครับ21 มีนา21 เมษายน 2565กำหนดคลอด1 กุมภาพันธ์ 66ครับ ได้จักมือนะครับมือในวันที่ได้2-3 มือ มือวันที่24นะครับนี่ ผสมของแม่สาวพี่น้องครับ มีใบมีหลอดครบ48,000เนาะ
แม่นจ้ะ 48,000
งัวแม่สาวสีงามครับพี่น้องครับ ขวัญจับหมองนั่งทับเบิ้งหน้าตาเพื่อนบัดนี่ นี่ครับหน้าตาหน้าโหนกงามพี่น้องขอบหูคลิปหูสีดำนะครับได้บดนะพี่น้องอ่ะ จมูกสีดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับ อ่ะกีบเล็บงาม งัวแม่สาวนะครับมือนี้ น้องจอยสีแบ่งปัน อ่ะน้ำลางครับนมสีเต่าเนาะ
แม่นจ้ะสี่เต้า
นมสีเต่าครับกีบเล็บงาม ประกันค่าถูกค่าท้อนส่งสุดส่งจมคือเก่า
จ้ะคือเก่า
รับประกัน คือยืนงามให้ทายดีแท้48,000ครับราคาห้องพี่น้องงัวแม่สาวอนาคต ให้ลูกให้เต่าไปไล่ครับ อ่ะเงาหางใหญ่พี่น้องนะครับ เพศสีดำ พ่วงหางสีดำเพศเตะผมวะ บ่เตะหรอกมั้ง <laughs> หูเลยอ่ะเพศสีดำ อ่ะมึงตัดหลังพี่น้องครับ ชัดเจน48,000ครับตัวนี้ ก็หูแทงจอย
รู้อยู่ค่ะ
<laughs> โอ้เป็นตะเลียงพี่น้องอ่ะมึงฟังนี่อาจจะย้อนแสงจังหน่อยครับบ่มีแต้มอิหยังหรอกนี่ปอดๆเลย48,000ครับพี่น้องครับงัวแม่สาวโตที่2 แต่ท่านใดสนใจครับโทรมาหาน้องจอยนะครับต่อรองราคาได้ ผสมเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่น่าสนใจนะครับ บางโตซื้อแม่สาวไปผสมจากเถื่อก็มีได้พี่น้อง <laughs> ตัวนี้สมให้แล้วนะครับนี่เป็นสัตว์สมให้เรียบร้อย สมเจ้าหุดตันมา เป็นงัวเครื่องดำครับงัวที่บืนเขา2 ปีละพี่น้อง นะครับเพจสีดำพ่วงหางสีดำครับ นมสีเต่า ขอบหูขีบหูสีดำหลังหูสีดำพี่น้อง จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงครับ งัวตัวที่ ชุดที่2ต่อไปตัวไหนน้องจอยเอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ค่ะ
มาตัวนี้ ครับเป็นงัวไทยกลาง ราคาเบาๆน้องจอยดีเนาะ
แม่นค่ะ
อ่ะเปิดไทยครับนี่
39,000ค่ะ
39,000ครับพี่น้องครับงัวไทยกลางท้ายสูงอะไร
125ค่ะ
125บวกลบครับนี่งัวไทยกลาง39,000ครับพี่น้องครับผสมเรียบร้อยแล้ว
แม่นจ้ะ
ผสมเจ้า VL Rojo ครับพี่น้องครับนี่ครับผสมตัวนี้มา มีใบมีหลอดครบเลยขอหลอดเยือนล่างวันที่ผสมนะครับวันที่21ธันวาคม2564กำหนดคลอด1ตุลา65ได้จักเดือนละน้องจอย
4 เดือนกว่าค่ะ4 เดือนกว่า10 กว่ามื้อ
4 5 4เดือนกว่าเลยเนาะ ว่าในตัวทองมั้ครับ
อัน
ยังมันตัวทองเลยเนาะ
แม่นค่ะยังบ่ทันตรวจ
เอาตามใบเล่นบ่
แม่นค่ะ
39,000ครับพี่น้องครับนี่ตามนี้เด้อ ผสมได้4เดือนกว่าแล้วยังไม่ทันตัวทองครับ เอาตามใบเราขายตามใบ39,000ครับราคาห้องเนาะ
แม่นจ้ะ
39,000เป็นงวดไทยกลางเคยไปดูจักตัวครับน้องจอย
เคยมีลูกแล้ว2ตัวค่ะในท้องนี่ล่ะคันมาน
เคย อ๋อครับเคยไปดู1ตัว
แม่นค่ะ
ถ้าเป็นทองอ่ะตัวที่2ในทองนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่งแยกลูกมาตัวนี้นมบวมอยู่
แม่นค่ะแยกลูกมา
<laughs> นมบวมพี่น้องงวดไทยกลางนะครับงวดไทยกลาง ขั้นอีกแล้ว เบิ่งน้ำกันนะครับ ขอบจมูกที่ดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับลำตัวยาว นะครับแยกลูกมานมยังบวมพี่น้องเพศสีดำพ่วงหางสีดำนะครับ นมสีเต่าน้องจอยเนาะ
แม่นจ้ะ4เต้า
เบิ่งตาหลังนะครับเบิ่งชัดเจนไปเลย39,000ราคาห้อง ผสมเจ้า VL Rojo มาได้ 4-5 เดือนแล้วนะครับไล่เอาพี่น้อง นี่ครับ ผสมวันที่21ธันวา สาวหน่อยก็อยากมาเล่นน้ำว่าแม่ลูกโคมแหลกพี่น้องงามเห็นว่างามงาม นี่ครับ39,000ราคาห้องครับต่อรองไหนเด้อพี่น้องอ่ะ งัวเครื่องดำงัวลูกแรกถ้าติดกับลูกสองในท้องอ่ะกีบเล็บงามครับ นมบวมอยู่ นะเพิ่งแยกลูกมาพี่น้องนมยังบวมนมสีเต่างามงาม เป็นตอนนี้ไซส์ดีอยู่ดอก นะครับสำหรับงัวตัวที่39,000ครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาหาน้องจอยนะครับ ห่อนเริ่มห่อนแล้ว <laughs> เริ่มห่อนต่อไปน้องจอยเฮาตัวใหญ่ ตัวใดต่อบัดนี้ตัวนี้บ่
ตัวนี้ก็ได้ค่ะ
มาเบิงงัว ชุดที่4พี่น้องครับนี่ผู้ใดมักหนาๆใหญ่ๆนะครับ งัวไทยกลางนะครับอ่ะตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับน้องจอย
47,000ค่ะ
47,000ครับงัวตัวนี้พี่น้องครับนี่งัวแยกลูกมาเนาะ
แม่นจ้ะแยกลูกมา
งัวแยกลูกท้องว่างมั้งครับ
แม่นค่ะ
ท้องว่าง โครงสร้างใหญ่ๆครับหนังหนาๆลำตัวยาวๆครับพี่น้อง47,000ครับต่อรองได้เป็นงัวไทยกลางพี่น้องครับนี่จมูกที่ดำเข้มบ่ฉีกบ่แหวงครับ คลิปหูปลายหูสีดำนะครับ นี่งัวเคยดูละ2ตัวบ่น้องจอย
แม่นจ้ะเคยมีลูกมาแล้วสอง
เคยไปดูละ 2ตัวครับรายละเอียดพี่จ้าก็บอกกับน้องจอยละ ท้ายสูงร้อยเท่าไหร่ก็
136ค่ะ
136บวกลบครับนอกมันงัวเถิกนะครับ หนังหนาลำตัวยาวครับพี่น้องครับอ่างลึกนะครับนี่กีบเล็บงาม เบิ่งทายางพลด นี่เบิ่งเลยพี่น้อง นี่ครับเนื้อหนังดีเลยงัวตัวนี้47,000ครับงัวชุดที่4เพศสีดำพ่วงหางสีดำครับ หญ้าพอได้กินพี่น้องสวงบกละ <laughs> เนื้อหนังดีเด้องัวตัวนี้พี่น้อง งัวลูกสองเคยลูกสองตัว สถานะตอนนี้ว่างนะครับท้องว่าง เอาไปถ่าเป็นสัตว์กับผสมเอาพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ๆอย่างอ้อมงัวเลย บางเทื่ออ้อมไว้กับมือตื้อๆพี่น้องมันย้อนแสง <laughs> ก็ต้องถ่าจังหวะงัวมันย่างมานะครับ เบิ่งครับเพศสีดำ พ่วงหางสีดำครับ ตาหลัง ห่อนลายน้องจอยเลย เริ่มแล้ว นี่ครับ 47,000ครับพี่น้องครับตัวนี้ น้ำลางพี่น้องครับนุ่มนุ่มงามนุ่มสีเต่า กีบเล็บ งามเอิกเผาใหญ่ครับ อะไรใหญ่ๆเลยงอตัวนี้ 47,000ครับราคาห้องน้องจอยเนาะต่อรองไหนเนาะ
จ้ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองเอาครับท้องว่างพี่น้องเอาไปกะ ถ้าเพิ่นเป็นสัตว์กับผสมเลยพี่น้องครับงัวโครงข้างจะโครงสร้างใหญ่สีงามลำตัวยาวหนังหนา นะครับนี่หญ้าค่าแก่ๆกับบ่เหลือพี่น้อง <laughs> น้องจอยเกี๊ยวมาให้กินไปเอาหญ้าค่าแก่ห้องเลยนะ <laughs> งัวโตที่4ชุดที่4 ครับพี่น้องครับนี่
สี่ค่ะ
เอาหนาคอกพุ่นเลยพูนในคอกมาเปิดราคาว่างัวงามพุ่น
ยังค่ะไว้ก่อน
เนี่ย <laughs> งัวรัก งัวงามบนในคอกก็หลายๆพี่น้องเลย อ่ะต่อไปน้องจอยเฮา ไปแบบเร็วๆชุดที่5นะครับตัวนี้เคยไปดูกันหนึ่งตัวคือกัน
แม่นค่ะเคยมีลูกแล้วหนึ่งตัว
บู๊ยใหญ่หลายพี่น้องเอ้ยงัวบรามันลูกผสมท้ายสูงได้น้องจอย
142ค่ะ
142บวกลบครับเคยดูหนึ่งตัวเนาะ
แม่นจ้ะ
เปิดในราคาเท่าไหร่
47,000ค่ะ
47,000ครับพี่น้องครับ47,000ต่อรองได้ ตัวนี้เคยไปดูกันหนึ่งตัวเนาะ
แม่นค่ะ
ตอนนี้ผสมบ่ครับ
ตอนนี้ยังค่ะยัง
ยังมาทำผสมพี่น้องสีงาม ความสูงได้เลย142บวกลบนะครับโครงสร้างใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย หัวสีดำแดงนะครับ47,000ครับพี่น้องครับสีงาม โครงสร้างอ่ะต่อไปเบื้องหน้าตาครับหน้าโหนกงาม ขอบหูขีบหูสีดำเขาได้บดมาหลายเลยจมูกสีดำนะครับ เบิ่งน้ำกัน พ่วนไปต้องหูแท้ หูปกติดีบ่ฉีกบ่แหวงครับในบทมาหลายเรื่องงอตัวนี้ ขวัญจับหมองนางทับย่านย่างไปหาเจ้าของละทางหมด <laughs> อันนี้ครับพี่น้องครับหน้าขาติดโบดมากกีบเล็บงามนะครับนำลางล่ามไปหอดนมตีเต่าน้องโบเนาะมีติงปะ
มีติ่งค่ะ
ติงเนาะ
แม่นมีติ่งอยู่
โอเคมีติง
ติ่งหนึ่ง
หรือบ่มีบ่ตัวนี้เอ้ยตีบ่มี ติงตัวพี่ <laughs> ติงตัวพี่เอาตัวนี้บ่มีติง เอาตัวนี้บ่มีติงเนาะมันจำผิดอ่ะเพศสีดำพ่วงหางสีดำ ตอนนี้ยังท้องว่าง 40,000 เท่าไหร่ก่อนราคาห้อง เบื้องโผ
47,000ค่ะ
40,000 เท่าไหร่ครับ
47,000ค่ะ
47,000ครับราคาห้องต่อรองได้ ตัวใหญ่ๆพี่น้องครับนี่สีงามงอตัวนี้สดใส บ่มีติ่งครับเดี๋ยวให้เบิ่งนี่กีบเล็บงามกีบเล็บงาม นมสีเต่าบ่มีติ่งครับชัดเจนบ่มีติ่งผุ่นเพิ่นลงโตผุ่นติ่งอยู่ผุ่น
<laughs>
นี่ครับเพศสีดำพ่วงหางสีดำ <laughs> มันคือกันหลายบ่
มันคือกันมันสูงส่ำกันไหมค่ะ
คือ ซื้อซ้ำกันบัดพี่น้องเอ้ยมันฟ้าแฝด ตัวนี้เด้อ47,000ครับหนาโนงามตัวแรก นะครับ ทองว่างนี่เพศสีดำเปิดเลยพ่วงหางสีดำต่อไปไปเบิ่งแฝดตัวที่สองมันแฝดดอกมันคือกัน ตัวนี้ครับพี่น้องครับงอตัวนี้ อ่ะตัวนี้เปิดได้ค่าเท่าไหร่
48,000จ้า
48,000ครับพี่น้องครับ ตัวนี้ผสมเรียบร้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ผสมเรียบร้อยครับท้ายสูงคือกัน
แม่น142ส่ำกันเลย
142คือกันนะครับนี่เบิ่งทายยาง เคยไปดูกันหนึ่งโตเนาะ
แม่นจ้า
มันคือยานกล่องแต่นะ <laughs> ตุยครับผสมตุยมากครับฮิวโก้ครับพี่น้องครับสมฮิวโก้มากนี่ครับนี่ใบมีหลอดครบเลยมงคลฟาร์ม นะครับ วันที่ผสม7 เมษายน 2565ครับกำหนดคลอด14 มกราคม 66มีใบมีหลอดครบเลยเด้อ นี่ครับหมอวุฒิมาสมให้7 เมษายนได้10 กว่ามือแล้วครับ10 กว่ามือแล้ว นะครับ40,000เท่าไหร่ก็
48,000ค่ะ
48,000ครับพี่น้องครับเขาหุ้มระบาดอ่ะดีละอ่ะน้องจอยกับเขาหุ้มน้ำพวกนี้ สีออกดำแดงนะครับสีดำแดง มือตื้อๆพี่น้องเอ้ยอ่ะเพศสีดำพ่วงหางสีดำมีติงสองติง มีติงสองติงซ้ายขวาเลยอ่ะ นี่ครับ 48,000ผสมเรียบร้อยครับ10 กว่ามือแล้วละเอาไปสังเกตอาการเอาเคยไปลูกหนึ่งโตเนาะ
แม่นจ้ะ
ประกันขาทกขาถอนส่งสู้จม
จ้ะ
ประกันทุกโต
จ้ะ
บอกตรงๆคือประกันทุกโตบางโตพี่จ้าลืมถาม นะครับประกันขาทกขาถอนส่งสู้ส่งจมทุกโตพี่น้องครับได้โบทปลาไหลงอตัวนี้ ขอบหูคลิปหูสีดำครับจมูกสีดำ กีบเล็บงามพี่น้องครับน้ำลางนมสีเต่ามีติงสองติงนะครับนี่เบื้องน้ำกันโหลดโค้งสร้าง142บวกลบ ขวัญจับหมองนางทับนะครับจมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวงเบื้องน้ำกัน ทัดบ่เนาะ ท่านผู้ชม <laughs> เดี๋ยวจากระเบาเร็วอ่ะเบื้องหน้าตานี่ครับ จมูกสีดำบ่ฉีกบ่แหวง ปลายหูสีดำนะครับ กีบเล็บงามนุ่มสีเต่านะครับมีติงสองติง แมงวันหลายแห่งขวัญจับหมองนางทับ เป็นงัวเครื่องดำนะครับเด้อเคยไปดูกันหนึ่งโต นะครับเคยไปดูกันหนึ่งโต สำหรับงัวตัวท้ายเนาะน้องจอย
จ้า
ห้อนไร
ฮ้อนน่ะแดดเลยแหละ
<laughs> ว่าสิบ่ห้องที่แรกเพิ่นบ่ใส่หมวกมาเด้อ พี่น้องอ่ะนี่เพศสีดำนะครับพ่วงหางสีดำงัวโตสุดท้าย บ่เป็นฝาแฝดตัวละ มื้อนี้น้องจอยก็มีมาฝากพี่น้องหลายโตครับหลายโตเลย สนใจตัวใดนะครับก็โทรมาหาน้องจอยเลยครับบ่ต้องเกรงใจอยู่บ้านทวีผลตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้องครับอยู่หน้าคอกงัว น้องเพิ่นครับน้องจอยนะครับ นี่มาเล่นกับงัวหน่อยตัวกับงัวแม่ลูกของ แม่ลูกคมแหลกครับงามงามพี่น้องนี่นะสนใจแห้ง นะครับสำหรับเช้านี้ผมพี่จ่าปทุมราชนะครับกับน้องจอยบ้านทวีผลกะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม